เอาละครับเพื่อนๆนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไว้เฮ้ยวันนี้ผมมีรีวิวการ์ดจอแบรนด์ high-end แบรนด์นี้กับ ASUS ROG Strix Gaming ครับกับรุ่น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ครับตัวนี้ วี RAM เป็น วี RAM จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นะครับขนาด สิบสอง กิกนั่นเองรองรับ Aura Sync นะครับเวอร์ชัน โอ ซี ด้วย รองรับ ดี แอล เอส เอส สาม ตัวใหม่ล่าสุดที่ NVIDIA อัปเดต driver ตัวใหม่เล่นเกมรุ่นใหม่ๆ พวก Alan Wake สอง พวก Call of Duty Modern Warfare สาม อะไรก็จะมีโหมดให้เลือกเป็น ดี แอล เอส เอส สาม นะครับ ภาพสวยแสงดี frame rate ขึ้นเหรอ ได้ข่าวว่าเป็นอย่างนั้น จะเป็นอย่างไร แต่คลิปนี้เรามา unbox กันก่อนนะครับ ครั้งแรกที่ผมได้จับซีรีส์ Strix ของซีรีส์ สี่พัน อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พัน นั่นเอง วันนี้เป็นอย่างไรครับ Republic of Gamer อันนี้คือหน้าผลิตภัณฑ์เขาเท่ๆแบบนี้ผมแอบมองว่ามันเหมือนแบบการ์ดจอทางแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับ แบบกันดั้มกันดั้มนิดนึงนะ สไตล์การออกแบบดีไซน์อะไรเงี้ยเออมีโลโก้ที่มันเหมือนตาแดงเห็นไหมอยู่ข้างใน เออเป็นโลโก้แบบเนี้ยเดี๋ยว <laughs> โดนพัดลมบังอยู่ พัดลมแบบนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างไรตัวจริงจะหล่อแค่ไหนครั้งแรกของผมเลยนะดูหน้ากล่องรอบกล่องตัวนี้ประกัน สาม ปีนะครับ อันนี้เป็นของ Synnex นะครับผม GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตัวนี้จะแรงประมาณ สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti โดยประมาณ แต่ถ้าอัปเดต driver ตัวใหม่ล่าสุด NVIDIA แล้วเนี่ยน่าจะแรงมากกว่านิดๆหน่อยๆหรือไม่ก็ สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti แบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เล่น สี่ เค ได้ในระดับน่าจะเกือบบนสุด อาจจะแบบปรับสุดแบบเฟรมไม่เยอะมากแต่ก็เล่นได้ลื่นนั่นแหละเออแต่เฟรมไม่เยอะมากต้องบอกงี้นะครับถ้าเทียบกับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ อะไรเงี้ยอืมแล้วปีหน้าเราเจอกันกับซีรีส์ซูเปอร์นะครับต้นปีแน่นอนรีวิวแน่นอน ASUS จะเป็นยังไง มารอบๆกล่องกันใต้กล่องกันแล้วกัน ด้านล่างก็ ASUS Strix Gaming อันนี้มันจะบอกเลยว่าจะต้องมีไฟเลี้ยงเท่าไหร่ยังไงอ่าโอเคอ่ะเขามีสายแปลงมาให้ในกล่องด้วยเหมือนกับตัวอื่นๆของซีรีส์ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พัน ก็จะมี pin มาให้เห็นไหมหนึ่งอัน สิบหก pin น่ะจิ้มไปที่ตัวการ์ดจอมันจะมีร่องแบบใหม่นะครับ ตัว Connect ไฟเลี้ยงแบบใหม่เป็นตัวเล็กๆนั่นเองนะฮะโอเคมาให้หนึ่งอันนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็มีที่เสียบจะต้องมีที่เสียบสล็อต สิบหก เอ็กซ์ สักอันหนึ่งจะได้แรงๆอะไรเงี้ยนะความหมายของเขาว่าคุณต้องมีนะจ๊ะอะไรอย่างงี้นะโอเคด้านหลังเรามาดูกันครับมีอะไรบ้างสรรพคุณยารุ่นนี้ ต้องบอกว่าครั้งแรกของผมเลย สำหรับ generation ที่ สี่ ของ NVIDIA RTX สี่พัน เนาะไฟ อาร์ จี บี ด้านข้างด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย โอเค strix โอ้โห sink ระบายความร้อน MOSFET อะไรต่างๆ สวยงาม ใช้หุ่นยนต์ประกอบ โอเค ประกัน สาม ปีเนาะ รองรับโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่คุ้นเคย โอเค หน้าตาการ์ดนะครับ Back ไอ โอ Panel การเชื่อมต่อต่างๆ ต่อจอนู้นต่อนี้ได้กี่จออะไรต่างๆ แล้วก็รองรับลูกเล่นต่างๆ การ stream การไลฟ์ของ NVIDIA ด้วยนะครับผม อืม เข้าที่เข้าท่า มา ด้านข้างมีอะไร ด้านข้างมีอะไรไหมไม่มีอะไร GeForce RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ oc สิบสอง กิก แรมแบบตัวท็อปตอนนี้ก็คือ จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ และใช้แบบเดียวกับพวก สี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ แบบเดียวกันนะครับ แต่จะเบากว่านิดนึง Republic of Gamer หรือว่าโลโก้ ROG ที่เรารู้จักกันดีที่ผมคลั่งไคล้นั่นเอง ด้านนี้เป็นไง เหมือนกับฟ้าเมื่อกี้ อ่ะ มาแกะกล่องพร้อมกันดีกว่า เป็นยังไง ขออนุญาตนะ อุ้ยโหยหอมกลิ่นใหม่ ใช้ไลจริงๆ โอเค โอเค อึ๊บอึ๊บโอ้ย เกือบปัด <laughs> เกือบปัดกล้องร่วงแล้วเมื่อกี้ <laughs> มือมันลั่นนิดนึง อึ๊บ ค่อยๆดึงนะ ค่อยๆดึง เฮ้ย เนื้อที่น้อยนะครับ ช่วงนี้ของเริ่มรกโต๊ะแล้วตอนผมอะ โอเค โอเค ขออนุญาตวางไว้ใกล้ๆ โอเค เราจะพบกล่อง กล่องหนึ่งตรงนี้ เป็นอย่างไรนะครับ พบกล่องกล่องหนึ่ง โอ้โห โลโก้ ROG แม้แต่ตัวกล่องยังเท่เลยเพื่อนเอ๋ย แม้แต่ตัวกล่องเองยังหล่อเท่ขนาดนี้นะครับ ซีรีส์เนี้ย เห็นไหม กล่องสีดำแบบนี้ ด้านบนเป็นไง ROG Strix นะครับ บ่งบอกซีรีส์แต่ผมยังไม่เห็นใครเล่น Matrix เลยนะ ชุดน้ำอ่ะ มันเปิดขายแล้วนี่ ราคาดุเดือดเลยนะ ตอนนั้นแสนกว่าเลยนะ ด้านกล่องนี่เห็นไหม ด้านข้างกล่องเนี่ยดีไซน์แบบสวยอ่ะ อืม เห็นไหมเอ้ย อ่ะ เปิดฝาพระอบ เปิดพระอบปึ๊บ เราก็จะพบกับกล่องด้านในที่มีโฟมกันกระแทกมาให้หน่อยหนึ่ง โอเค ไปต่ออุ้ยพบกับการ์ด โอ้โห การ์ดเอาเรื่องอยู่ อือหือ หนักเอาเรื่อง <laughs> โอ้ นี่มัน heatsink แบบตัวเดียวกับพวก สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แหละ ใหญ่ๆเหมือนกันเลยโหหนักอ่ะ การ์ดหนักมาก โอเค ในกล่องมีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันก่อนครับ ในกล่องมีแบบนี้ นี่ กล่องโฟม แล้วก็มีนี่ มาให้ แกะเลย แป๊บหนึ่งนะ มาดูครับ เออ เปิดมา พบกับอะไรบ้าง ปึ๊บ อืม ปึ๊บ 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 วิธีการเชื่อมต่อนะครับ เขาไม่แนะนำให้ใช้สายพ่วงกันมาเสียบนั่นเองนะครับ เขาแนะนำให้ใช้แบบอ้าว power supply ที่มันมีสายรุ่นใหม่อะไรอย่างงี้นะครับ ขายของจริงๆแล้วก็ยังใช้ได้แหละ power supply รุ่นเก่าก็ใช้ได้ผมบอกเลยนะครับ แต่อย่าใช้สาย Y ต้องเป็นสายที่แบบวิ่งตรงอ่ะ จาก power supply มาเสียบได้โดยตรงนะแปด pin แบบสี่หัว จิ้มจาก power มาเลยอ่ะ ไม่ใช้ต่อสาย Y นะ แบบนี้ผิดนะ มารวมฮิตกันเนี่ย ผิดแน่นอนนะครับ มันต้องมาแยกใครแยกมันแบบนี้เห็นไหมนี่ วิธีการต่อที่ถูกต้องต่อแบบนี้ แยกใครแยกมันต่อโดยตรงมาจาก power supply ไม่ใช่ไปแบบไปเอาจากสายอื่นมารวมฮิตอะไรอย่างนี้ ตามนั้นแหละนะจ๊ะนะจ๊ะโอเค ต่อแบบนี้นะจ๊ะ ต่อแบบนี้นะจ๊ะ โดยตรงจาก power นะ ให้วิ่งตรงแบบนี้ เส้นนี้คือถูก คุณต้องต่อแบบนี้โดยตรงจาก power มานะ ไม่ใช่ไปแยกเลนอื่นมาอะไรอย่างนี้ โอเค นี่ อันนี้เอาไว้ต่อ แบบขึ้นขึ้นรูปการ์ดได้นะครับ เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ต่อ แล้วก็วางมันจะตั้งได้ สวย ขอบคุณที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ ASUS นั่นเอง เออ เนี่ย ผมก็มีอยู่อันนึงไม่ได้ต่อ ตัวนี้แรงอะไรนะครับ การ์ดยูกินั่นเอง ความแรง overclock อะไรประมาณนี้ อย่างที่เราคุ้นเคยครับ ซีรีส์ rog strix นี่ โอเค overclock ได้เกือบสุดเลยนะ ทนความร้อนได้อย่างดีเลยนะ ระบายความร้อนได้ดีนะ อะไร ได้ต้องห้าดาวทีเดียว ด้านหลังแบบนี้นะครับ โอเค นี่ก็คู่มือเล็กน้อยที่ค้ำการ์ดเพราะการ์ดมันหนักนะครับ เขาจะมีที่ค้ำการ์ดมาให้ด้วยนะ อ่า โอเค แบบนี้นะ ซีรีส์ Strix จะมีให้แบบนี้ อ่า user guide ต่างๆ ไม่ค่อยได้ดูกันหรอก มันก็พื้นฐานเดียวกันหมดนะครับ โอเค ในส่วนของตัวกล่องเนี่ยหมดแล้ว ผมก็ขออนุญาตใส่คืนก่อน ใส่คืนไว้ เพราะว่าเรามา unbox ตัวการ์ดจอกันนะครับ ขออนุญาตใส่คืนไว้ก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สวยมาก เห็นละ เห็นการ์ดละ โอเค วางไว้ก่อน ป้า ดังป้าเลย อ่า ในกล่องก็มี นี่ไงหัวตัวแปลงนะครับ connect ตัวใหม่ นี่เป็นแบบนี้นะครับผม จาก NVIDIA ด้วยเห็นไหม แบบนี้ NVIDIA นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเอออหัวเป็น สิบหก pin นะครับ นับก็ตามนี้แหละ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ รวมเป็น สิบหก รูใหญ่ทั้งหมดนี้ สิบ สิบ อะไรนะ สิบสอง ใช่ไหมรูใหญ่ สิบสอง แล้วตรงนี้อีก สี่ pin ก็เป็น สิบหก นะครับ โอเคนะ ไอ้พวกนี้ก็ไปต่อจาก power supply อ๋อ กินไฟแค่ แปด pin สาม ชุดอ่ะ ผมนึกว่า สี่ ชุดเหมือนพวกซีรีส์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ โอเคครับ แบบนี้มาให้หนึ่งเส้น สิ่งที่เราต้องใช้จริงๆก็คือเส้นนี้แน่นอน โอเค มีอะไร ตีนตุ๊กแก สวยๆจาก ROG เอาไว้ นะครับ พันพันสายให้มันดูแบบเรียบร้อยสวยงามนะครับอะไรอีกเจออีกอันนึงละปึ๊บอ่า ไขควง หรือว่าเป็นตัวค้ำการ์ดจอในตัวนะครับ จากแบรนด์ ROG นี่เลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมพอเสียบอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ล็อก ปึ๊บแล้วเราก็หมุนล็อกไว้ มันก็จะเป็นไขควงให้เราได้ นะครับ เอาไว้ไขน็อตไขอะไรข้างเคสนะ เวลาเราอยากใช้เป็นที่ค้ำการ์ดจอแล้วก็เปลี่ยนมุมถอดออกมา แล้วก็หมุนลงไป แล้วเราก็ล็อกไว้ นี่วิธีการของมัน เป็นที่ค้ำการ์ดจอตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับ เอาไว้ค้ำแล้วก็ไปใส่ หล่อหล่อจริงหล่อจริงจ้า โอเคในกล่องหมดแล้วมั้งหมดแล้ว เท่าที่ผมดูไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค ขออนุญาตเอากล่องลงนะครับ โอ้ มายินดีต้อนรับสู่ ROG strix Gaming RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ครับผมเป็นไงหน้าตาเขาดูหน่อย โอ้โห สมศักดิ์ศรีมาก สมศักดิ์ศรีที่เป็น การ์ดจอที่ค่อนข้างมีราคาแพง โอ้โห สวยอะ สวยมากอะวาวแวววาววาวเลยอะ โอ้โหเป็นการ์ดจอที่ดูดีมากเลยอะนะครับในสายตาผม แล้วก็หนักใช้เล่น โอ้โห สวยมากนะครับ เป็น เป็นอะไรบอกว่าไงดีอะเป็นการ์ดจอที่ราคาสูง มากมาก มากมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามถ้าเป็น ROG Strix เนี่ย ก็คือท็อปบน ราคาจะท็อปบน โอ้โห รายละเอียดของของดีมากนะเพื่อนๆนะ ผมว่ามันดีมากเลยแล้วมันสวยมาก หน้าตาครับเป็นสีดำ เจาะร่องพัดลมสามใบ มีโลโก้ ROG โลโก้ใหม่ที่มันเป็นเหมือนดิจิตอล นี่แล้วตรงกลางนี่ก็เป็นภาษา อังกฤษเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น ROG เหมือนกันใช่ไหม มีความแวววาวมีสีเงินตัดไหมสีเงิน สีเงิน เวลาขยับมันก็จะมีแบบแวววาว มีแดงเลือดหมูตัดตรงนี้ ถ้าสังเกตดีๆจะรู้ว่ามันเป็นโลโก้ตาเอียงตรงเนี้ย มันเป็นคิ้วมัน <laughs> โอ้โห การ์ดจอมีน้ำหนักมากจริงๆ ถ้าไม่ใช้ที่ค้ำการ์ดจอนี่มีปัญหาได้เมนบอร์ดหนักหน้าดูเลยเนี่ย เอาเรื่องนะครับหน่วงเลยนะเนี่ย พลาสติกอัดฉีดขึ้นรูป เป็นแบบด้านๆนะครับ งานดีงานโอ้โหทำสวยมากนะ ดูรายละเอียด ใครอยากดูชัดๆดูด้วยแบบ สี่ เค หกสิบ ผมปล่อยคลิปเป็น สี่ เค หกสิบ นะครับ ดูรายละเอียดมันเห็นไหม ดูคุณภาพดีมากอะ เพื่อนๆ อ่า มาดูกันเลยครับ ด้านข้างเป็นไงฮะ ตรงนี้มีไฟ อาร์ จี บี ครับ ส่องสว่างสวยงาม โอ้ ด้านข้างมี texture มากๆเลยอะ มันดูดีมากเลยอะ ดูข้างๆกันดีกว่า Republic of Gamer เออผมคว่ำเหรอ โอ้โห ด้านหลังหล่อกว่าอีกอะ <laughs> ข้างหลังยังหล่อผมบอกเลย ขออนุญาตจับเบาๆเนี่ยมันเอาเรื่องอยู่นะครับเพื่อนๆนะ อ่ะ ขออนุญาตจับเบาๆนะ ของดีมีน้อยนะครับ อ่ะ Republic of Gamer เงินเงินตรงนี้ ด้านข้างเป็นรูระบายความร้อนตรงนี้สามารถ เอาไปยึดกับเคสได้แบบนะ ล็อก ต่อไฟ อาร์ จี บี ผ่านช่องทางตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เหมือน sink เอา Aura Sync เอา มองจากทางนี้ เราจะเห็น heat pipe หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เส้น นะครับ ไม่สี่เส้นดิมีชั้นล่างอีกตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เส้น สูงสูงมีอยู่สี่ ต่ำไปอีกมีหนึ่ง แล้วก็มีสองตรงนี้นะครับผม เป็นตะแกรงระบายความร้อนแล้วตรงนี้เป็นไฟ อาร์ จี บี สวยงามนะครับ เราดูช่วงหน้าการ์ดกันก่อนนะ ด้านล่างครับ ตัวต่อปลั๊กไฟครับ รุ่นใหม่ ซีรีส์ สี่พัน จะเป็นตัวนี้ โอ้โห สวยงามจริงๆ มีไฟโลโก้ อาร์ โอ จี ติดตรงนี้ด้วย Republic of Gamer นะครับ ตรงนี้ด้วย สวยงาม พลาสติก ผมไม่อยากลอกเลยมันสวย ไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ที่จะติด โอ้โห ดูดีมากครับ heatsink ขนาดใหญ่ ก้อนเตี้ยหนึ่งก้อนตรงนี้ นะครับ แบบแบนยาว นะครับหนึ่งชุดแล้วก็สองชุด ทรงสูงหนึ่งชุดแปะหน้าสัมผัส จี พี ยู อยู่ตรงนี้ มันจะมีใหญ่แล้วก็จะมีเล็กตรงข้างบนใช่ไหมเออ แล้วก็จะมียาว แล้วก็จะมีทรงสูงอีกนิดนึง ตัว connector ไฟเลี้ยงนะครับ ตรงนี้ มองเข้าไปมองเห็นตัวดามนะครับ แผ่นเหล็กขนาดยาวเลย ยาวเห็นไหมตรงนี้ดามดามดามการ์ด นะครับ เวลาล็อกมันจะได้แน่นๆไงแข็งแรง มองเห็น โอ้โห ตัวแปะ cooling หน้าสัมผัส จี พี ยู เป็นแบบ ใหญ่มากนะครับ heat pipe แปะนะครับ แล้วก็เป็นพวกมอสฟง MOSFET ที่ใช้หุ่นยนต์ประกอบงานเรียบร้อยมากนะครับ ดูดีสมราคามาก heatsink ในภาคของตรงนี้ โอ้โห ใหญ่มากฮะ ดูดีเลยทีเดียว <laughs> สมศักดิ์ศรีมาก อ่าในส่วนของ backplate เป็นไง อือหือ โอ้โห ดีไซน์เนาะ โลโก้ อาร์ โอ จี แบบดิจิตอลใหม่ สวยมาก เป็นขีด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 เป็นรูปโลโก้ มองทะลุเข้าไปนะครับ เป็นตัวระบายความร้อนออกด้านบน ออกมาทางเนี้ย เออ มันจะมีลมขึ้นมาทางนี้นะครับ ตัวชิป พี ซี บี มันจะยาวแค่ตรงนี้นะครับ เนี่ยระหว่างตรงนี้ ยาวแค่นี้ ระหว่างช่วงนี้มาถึงตรงนี้ อ่า แค่นี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแค่ตัวระบายความร้อนขึ้นมานะครับ ซีรีส์ สี่พัน จะประมาณนี้ พี ซี บี จะไม่ใหญ่ ต้องบอกว่าไม่ยาวนะครับ แต่ใหญ่กว้างออกข้างนั่นเอง ประมาณนี้ พี ซี บี อยู่แค่นี้ แผ่นชิปวงจรมันนะตรงนี้เป็นซิงค์ระบายลมออก โหด้านหลังสวยมากครับ งานดีมาก ขออนุญาตค่อยๆจับ ค่อยๆรีวิว มีเงา โอ้โห เป็นแบบ เป็นอลูมิเนียมอะดีไซน์แล้วก็มีเขาเรียกว่าพิกัดลิปดาอะไรต่างๆ <laughs> ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจคืออะไร มีน็อตล็อกมานะครับ มีวอยประกันแกะประกันขาดได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม backplate ดูดีมาก เห็นหน้าสัมผัส จี พี ยู ด้านล่าง ด้านหลังปล่อยเปื่อยนะครับ ดูดีดูดีมาก ผมแบบรีวิวไปแล้วผมก็ซีดไปด้วย <laughs> ดูดิ งานดีมาก อ่า GeForce rtx ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็ serial number เนาะ โอเคนะ ข้างล่างเป็นตัวปรับโหมดด้วยนะครับ นี่โหผมจับการ์ดจอตัวนี้หนักมากอะ <laughs> รีวิวเหนื่อย นี่ตรงนี้นะครับ ก็ Quiet ก็คือแบบอยากเงียบก็ไปทางนี้ อยากใช้เขาเรียกว่า performance ต้องไปทางซ้าย ส่วนใหญ่ก็เลือกไปทางซ้ายทั้งนั้นแหละนะครับ มันจะมี BIOS เล็กๆให้เราสับนั่นแหละนะครับซีรีส์นี้ เห็นไหมตรงนี้ เห็นไหมกล้องผมน่าจะเห็นอยู่ นี่ เห็นไหมเออ โฟกัสหน่อยอ่านั่นแหละ นี่ครับเขาสับไปทางซ้ายให้แล้ว เอาความแรงของการ์ดเต็มที่ ถ้าจะเอาเงียบก็ไปทางนี้นะครับ ไปทางขวานั่นเอง โอเคนะ ตามนี้ ส่วนใหญ่ก็เอาแรงไว้ก่อน จะเอาเงียบทำไมอะแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตปรับฐาน รีวิวนิดนึง โอเคครับ ได้ละ ต่อไปครับ หมุนต่อไป หนักมาก เมื่อยเลยอะเมื่อยแขนอะการ์ดหนัก อ่ะ ในส่วนของ Back ไอ โอ Panel นะครับ นี่มีช่องต่ออะไรบ้างนะครับ ก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับ Display Port หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ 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 มีสามรู หนึ่ง สอง สาม เอ้ยไม่ใช่ดิ Display Port สาม หนึ่ง สอง สาม เอช ดี เอ็ม ไอ สอง หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า Back ไอ โอ Panel เนี่ย มันเป็นแบบไม่ขึ้นสนิมอะเออ Stainless Steel สามศูนย์สี่ นะครับ แบบเดียวกับซีรีส์ ROG Trust นั่นเอง เลือกใช้ มีแต่คราบเหงื่อติดอย่างเดียวแต่ไม่ขึ้นสนิมนั่นเองนะครับ ดีมาก ดูระบายความร้อน สวยมากครับ การ์ดสวยมากจริงๆ ยอมรับเลย เดี๋ยวได้ลองกันแน่นอนสำหรับความแรงนะครับ ขออนุญาตรีวิวก่อนคลิปนี้นะ อ่า ด้านใต้ครับ ตรงที่เสียบนะฮะ เป็นยังไงบ้างดูกัน โอ้โห แน่นๆเลย จุดจ้ำนะครับ จุดจ้ำพวกต่อไฟข้างล่าง นะครับ พัดลม เหมือนพวกแบบ เขาแบบวงจรเขานั่นแหละอ่า ไฟ อาร์ จี บี ปลั๊กไฟเลี้ยงอะไรกันมาลงที่ตัวบอร์ดนั่นเอง heatsink ขนาดใหญ่มากๆ สวยงามจริงๆ พี ซี บี เป็นสีดำนะครับ อืม โอเคนะโอ้หรูหรามาก มาเฮาสุดๆ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวนะครับ ASUS ROG Strix Gaming RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ ความแรงอะไรต่างๆ เดี๋ยวค่อยไปลองกัน ผมจะลองเกมใหม่อย่าง Call of Duty Modern Warfare สาม นะครับ ปรับ ดี แอล เอส เอส ตัวใหม่ด้วย นะครับ ว่ามันเฟรมจะเท่าไหร่ ถ้าวัดกันจริงๆเนี่ย ซีรีส์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ผมเคยรีวิวไปแล้ว นะครับ มันจะแรงพอๆกับ สามศูนย์เก้าศูนย์ ชนะบ้าง เท่ากันบ้าง ชนะบ้าง เท่ากันบ้าง อยู่ประมาณหนึ่ง แต่การปรับเรย์เนี่ยเฟรมมันจะนิ่งๆกว่า เออ ต้องบอกงี้ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ลอง นี่คือครั้งแรกสำหรับ NVIDIA ที่อัปเดต driver ตัวใหม่นะครับ เป็น ดี แอล เอส เอส สามจุดห้า หรือ สามจุดศูนย์ นั่นนี่แหละ เขาบอกว่าเฟรมมันขึ้นมาเยอะนะครับ เวลาเราปรับเรย์ปรับอะไรเงี้ย อ่ะ มาดูกันดีว่าจะดีจริงหรือเปล่านะครับ เราจะลองกับการ์ดจอ ASUS Strix นี่แหละนะครับผม สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti จะดีไหม ความรู้สึกผมจะเป็นอย่างไร จะลองเกมชั้นนำให้ได้ชมกันหลายๆเกมนั่นเองเหมือนเดิมนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการ unbox นะครับผม ขออนุญาตไปติดตั้งและลองของ นะครับ แล้วก็จะถ่ายเป็นคลิปๆให้ได้ชมกันในช่องเหน่งคุงชาแนลฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไป ROG Strix สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สวยสวยสวยอะ